สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกระผมสุภชัยสมจิตนะครับวันนี้ผมอยู่กับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง เธอผู้นี้เป็นที่รักใคร่นะครับเป็นที่รู้จักดีอยู่ในบริษัทเลิฟยูแห่งนี้เพราะว่าเธอผู้นี้เคยป่วยแล้วก็ได้รับทานยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมจนหายดีเป็นปกติแล้วแล้วก็ได้ทำธุรกิจกับบริษัทนะครับจนทุกวันนี้ก็มีรายได้จากทางบริษัทเรียบร้อยดีนะครับผม วันนี้ครับเธอท่านนี้อยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับเธอ พี่สาวของผมเองนะครับคุณต่ายกนกวรรณจันทเรืองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายแนะนำตัวนิดนึงให้ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ชื่อกนกวรรณจันทเรืองนะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยอิเล็กทริกจำกัดนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำธุรกิจกับบริษัทเลิฟยูด้วยนะคะ ในปัจจุบันอีกอาชีพหนึ่งค่ะ
ครับ ครับโอเคเมื่อก่อนพี่ต่ายมีปัญหาสุขภาพทางด้านไหนล่ะครับ เห็นว่าเป็นโรคร้ายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจะมีหลายโรคนะคะ คุณตั้มในร่างกายก็จะมีพาหะทาลัสซีเมีย
ครับ ครับ
ไมเกรนนะคะโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
ครับ
มดลูกอักเสบภูมิแพ้
ฮะ
ก็เลยคือว่าเป็นรังของโรคนั่นเอง แล้วก็
รุมเลย
รุมเลยนะคะและในที่สุดภูมิต้านทานบกพร่องทุกอย่างก็เลยทำให้กลายเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
ครับ ฮะ สุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งเต้านมในที่สุด
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วได้รับเคยรับการรักษาทางโรงพยาบาลทางแพทย์แผนปัจจุบันยังไงบ้างฮะ
ได้รับการรักษานะคะ หลังจากที่หมอบอกว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมก็คือต้องรับการผ่าตัดด่วนเลย
ครับ ครับ
อ่าก็คือตอนนั้นเชื่อหมอนะคะ คือการผ่าตัดหรือทางแพทย์ปัจจุบันเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นคือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจผ่าตัดแล้วก็ให้รับการให้คีโมค่ะ
อืมแล้วผลของการรักษาเป็นยังไงบ้างฮะ
ผลของการรักษาเนื่องจากเรามีสภาวะร่างกายที่อ่อนแอนะคะเพราะว่าเป็นหลายโรคด้วย
ครับ
โดยเฉพาะโรคเลือดเนี่ยเราเป็นมานานตั้งแต่ ตั้งแต่
ครับ
เริ่มเป็นสาวเลยก็ว่าได้นะคะ เลือดเราไม่ปกติ
ครับ
เลือดจาง มีมีปัญหากับระบบเลือดทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับทุกครั้งที่เราให้คีโมเนี่ย
อืม
เราจะแพ้คีโมมาก แพ้จนกระทั่งน็อกเลย
อืม
กว่าจะฟื้นต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ ข้าวทานไม่ได้ อาเจียนตลอด
คือเรียกว่าแพ้ที่สิ่งที่เรารักษาครับผม
ใช่แพ้อย่างหนักเลยใช่ใช่ค่ะ
คือในขณะนั้นก็ ใช้วิธีเคมีบำบัดอย่างเดียว
ใช่เคมีบำบัดอย่างเดียวนะคะ รู้สึกว่าช่วงนั้นก็ ประมาณเข็มที่ที่สองนะคะ
ครับ แล้วหลังจากนั้น ได้มาเจอนะยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะในขณะที่ทำการให้เคมีบำบัดอยู่นั้นน่ะ พอดีได้รู้จักกับผอนะคะ ในบริษัทเลิฟยูเนี่ย
ครับ
ท่านแนะนำให้รู้จักกับฮั้วลักเซียม
อืม
ท่านนำฮั้วลักเซียมไปให้ดื่มที่บ้าน
ครับ
ในขณะที่ให้คีโมเข็มที่สองนะคะ
ตัดสินใจดื่มเลย
ตัดสินใจยังค่ะ
ยังไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้ดื่มค่ะ
นะครับครับ
คิดว่าคือมันคงจะช่วยไม่ได้หรอก ยาสมุนไพรจีน ไม่ไม่สู้แพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้หรอก
ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจทดลองทาน
สี่เดือนผ่านไปค่ะ
ครับ
จนกระทั่งมีพี่คนหนึ่งที่ไม่ไม่ได้เจอกันมานาน เป็นปีแล้วนะคะ เข้าไปเยี่ยมที่บ้าน แล้วเขาชักชวนเข้ามาที่บริษัทเลิฟยู
อืม ครับ
ในตอนนั้นก็ได้มาเจอคุณหมอณรงค์พุ่มโพงามนะคะ
ครับ
มานั่งฟังคุณหมอณรงค์พุ่มโพงามพูดในเรื่องเกี่ยวกับหัวเอ่อตัวยาที่อยู่ในฮั้วลักเซียมนี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เกิดความศรัทธา แล้วก็นับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่คิดที่จะสมัครสมาชิกนะคะ
ก็ยังไม่ได้ดื่มดื่มหรือยังฮะ
วันนั้น
วันนั้นกลับไปดื่มหรือยัง
ตัดสินใจยืมเงินแม่ทีมคนที่พามานะคะสมัครแล้วก็ซื้อฮั้วลักเซียมกลับไปดื่มทันทีเลยค่ะ
ครับ ยืมเงินเขา ครับ ก็ได้ทดลองดื่มตั้งแต่วันนั้น
ค่ะวัน
ระยะเวลาในการดื่มนะฮะ
เริ่มดื่มนะคะ เริ่มสมัครสมาชิกวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
ครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ สาม ปี ทุกวันนี้ก็ยังดื่มค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ของวันผู้ป่วยยิ้มได้ครั้งที่สองเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราอยากจะติดตามผลนะฮะสำหรับผู้ป่วยที่ดื่มไปแล้วครั้งที่หนึ่งไปแล้วครั้งที่หนึ่งก็เมื่อปีที่แล้วครั้งที่สองเมื่อปีนี้เนี่ยอยากจะถามสุขภาพโดยรวมณปัจจุบันนี้อีกทีหนึ่งว่าปัจจุบันนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สุขภาพโดยรวมปัจจุบันนะคะ หนึ่งไมเกรนนะคะ ไม่รู้หายไปตอนไหน ปวดเข่าก็หายนะคะ
ครับ
ก็คือโรคมะเร็งนะคะ หลังจากที่ได้รับการอัลตราซาวด์อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ผลตรวจเลือดนะคะ
ครับ
ภาพโดยรวมแล้วก็ตรวจตับนะคะ
ครับ
ทุกอย่างปกตินะคะ เหลือแต่ตอนนี้คือโรคน้ำในหูไม่เท่ากันโรคเดียวนะคะ
ที่ยังเหลืออยู่
ที่ยังที่ยังคือตอนนี้ดีขึ้นมามากเลยค่ะ
ตรวจครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับบอกคุณผู้ฟังนิดนึง
ตรวจ หมดมะเร็งใช่ไหมคะ
ครับผม
เมื่อ ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายน
ก็เพิ่งตรวจมานี่เอง
ค่ะ แล้วก็จะไปตรวจอีกทีก็เมษานะคะ คุณหมอจะนัดตรวจอย่างนี้
ยังเป็นปกติดีอยู่
เรื่อยๆเป็นปกติตลอดค่ะ
โอเค อยากให้พี่ต่ายฝากถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะทุกท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจลองดื่มลองทานสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียของเรานี่เนี่ยฮะว่าเผื่อมีเผื่อท่านท่านใดที่ยังมี โรคที่พี่ต่ายประสบอยู่เนี่ยนะครับผม จะได้ฝากไปนิดนึง
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคมะเร็งแล้วก็ ช่วงที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเริ่มเป็นใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นชีวิตตกอับมากขัดสนจนยาก จนกระทั่งทำให้เราได้มารู้จักกับบริษัทเลิฟยูนะคะ ได้มารู้จักกับยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมของคุณหมอณรงค์ในวันนี้ทำให้เรามีชีวิตใหม่นะคะ นอกจากเราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ย การงานอีกอาชีพหนึ่งที่เราได้มาจากจากฮั้วลักเซียมเนี่ยให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและสุขภาพ ครอบครัวทุกวันนี้พ่อที่ป่วยเป็นโรคไต แม่ที่ถูกงูกัดน้องชายที่เป็นมะเร็งลำไส้ ทุกคนในครอบครัวรวมทั้งตัวแต่เองนะคะ ได้มีชีวิตใหม่จากยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียม วันนี้ขอให้ทุกท่านมั่นใจค่ะว่ายาน้ำสมุนไพรตัวนี้นะคะ คือยาที่เขาเล่าขานกันว่ายาเทวดาจริงๆนะคะ แต่การันตีได้เลยค่ะ
อืม ยืนยันตัวตนชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งครับให้คุณฟังว่าพี่ต่ายเนี่ยชื่อเสียงนามสกุลอยู่ที่อยู่อยู่ไหนและเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ
ค่ะ ชื่อนะคะกนกวรรณจันทเรืองชื่อเล่นชื่อต่ายนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้นำต้นแบบกับบริษัทเลิฟยูนะคะทำธุรกิจกับบริษัทเลิฟยูแล้วก็ทำงานประจำอยู่ที่บริษัทมิตซูบิชินะคะ ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยที่แข็งแรงมากๆ จากการดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมนะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาในการดื่มหรือ หรืออยากจะปรึกษาปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะ หลายๆโรคที่ครอบครัวต่ายเป็นอยู่นะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ นะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่านที่มีปัญหาค่ะ
โอเคครับงั้นวันนี้ผมขอขอบคุณพี่ต่ายมากนะครับที่มาเป็นอบอกผู้ป่วยที่เผื่อได้ฟังรายการอยู่เป็นวิทยาทานให้ผู้ป่วยทุกท่านนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับเรื่องสุขภาพผมอยากให้เป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกที่เราจะดูแลกันนะครับให้ยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมเนี่ยเป็นทางเลือกสู่ทางรอดนะครับสำหรับผู้ใดที่ยังไม่ตัดสินใจลองซื้อดื่มทานเนี่ยผมว่ารีบตัดสินใจดีกว่านะฮะให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่อง แรกสำหรับคุณนะครับผมครับวันนี้ผมสุภชัยสมจิตดำเนินรายการมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีผู้ป่วยอีกหลายท่านเลยนะครับท่านใดที่จะมีมานั่งสัมภาษณ์กับเราอีกเดี๋ยวติดตามชมกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ